โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและสมาคมศิษย์วังหลังวัฒนา เตรียมสานต่อวัฒนธรรมชาววัฒนาจัดงาน วัฒนาแฟร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ Fair สองพันยี่สิบสาม Art Beat เทศกาลความสุขประจำปีในบรรยากาศงานคริสต์มาส พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนด้วยงานศิลปะกลางแจ้ง Art in the Garden และสวนสนุกเต็มรูปแบบรวมถึงบูธสินค้าอาหารเครื่องดื่ม กิจกรรมจัดเต็มกว่า สองร้อย บูธ และเสียงเพลงเติมเต็มความสนุกสนานจากโชว์ประสานเสียงคริสต์มาสแครอลสุดพิเศษ คับคั่งด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินดังตลอดทั้งคืน พบกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย
ค่ะงานวัฒนาแฟร์เนี่ยนะคะเราจัดกันปีละครั้งนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราไม่จัดมาห้าปีแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแรกที่เรากลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะงานนี้เป็นงานที่ไม่ควรพลาดนะคะเป็นโอกาสที่ศิษย์เก่าวัฒนานะคะหรือว่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ คนทั่วไปจะได้มามีความสุขในช่วงของใกล้ๆคริสต์มาสมันเป็นในช่วงธันวาคมนะใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วก็ค่ะ
ความพิเศษในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เชิญชวน
ก็พี่ขอเสริมพี่ติ๋มนะคะว่างานวัฒนาแฟร์เนี่ยเป็นงานเบอร์หนึ่งของที่นานที่สุดในประเทศไทยนะคะ หลายท่านอาจไม่ทราบ เป็นรุ่นรุ่นเดียวกับงานกาชาดเลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษสุดก็คือหนึ่งโรงเรียนเราเนี่ยพื้นที่เกือบสามสิบไร่ นะคะ ทุกคนอาจจะเคยไปที่ ไบเทคไปเคยไปที่ศูนย์สิริกิติ์ก็สวย แต่ของเราจะสวยแบบ green แบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เดินมาในงานเนี่ยด้วยค่าเข้าหกสิบบาทเนี่ยพี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะคะ แล้วก็มาดูอาคารเก่าๆ อายุเป็นร้อยปีนะคะ แค่นั้นไม่พอค่ะ คอนเซปต์ที่บอกว่า Art Beat มันก็คือ Art and Music นะคะ ก็คือจะมีการโชว์ ภาพต่างๆ แขวนตามต้นไม้ที่วาดโดยนักเรียนเองนะคะ เยอะตั้ง ห้าสิบหกสิบ ตุงนะคะห้อยกัน แถมยังมีเวทีใหญ่ สองเวทีค่ะเพื่อตอบโจทย์คำว่า beat นะคะ แล้วจะมี beat แบบวัยรุ่น นะคะ ก็คือซาร่าและเดฟนะคะ อยู่ที่เวทีหนึ่ง แล้วก็ห่างกันประมาณพี่ว่าน่าจะสัก เจ็ดแปดร้อย เมตร เสียงไม่กวนกันนะคะ
เวทีรุ่นพี่แล้วอันเนี้ย
เวทีรุ่นพี่นะคะพี่ติ๋มช่วยช่วยขยายเวทีของรุ่นรุ่นใหญ่หน้าตึกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
นะเพื่อนพี่เพื่อนพี่ คือ นะคะเพราะว่า ใช่เราก็เนาะด้วยอายุขนาดนี้แล้วรุ่นน้องๆเขาก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้กัน
เย้เย้กันของเขา
เย้วกันเราก็เลยมีเวทีอีกเวทีหนึ่งนะคะจริงๆเพื่อนพี่บุภาคุณโอนะคะจะมาขับร้องเพลงสาวๆๆเนาะแล้วก็ปีนี้คุณบุญเกียรติโชควัฒนา
ใช่ค่ะ สาวสาวสาวหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
น้องแหม่ม
แหม่มก็
ก็เป็นศิษย์วัฒนา
ศิษย์วัฒนาใช่
แล้วก็ลากคุณแอมกับคุณปุ้มมา
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คุณบุญเกียรติเราก็รู้จักกันดีท่านก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ความเมตตานะคะสปอนเซอร์แล้วก็ท่านมาร้องเพลง
คุณบุญเกียรติโชควัฒนาใช่ไหมคะ
บนเวทีนี้ด้วย ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุณหมอพรทิพย์อย่าลืม
ค่ะ คุณหมอพรทิพย์ด้วยนะคะ
นะคุณหมอพรทิพย์
จะมาอ่าอะไรอะเบอร์โทร หัวใจแลกเบอร์โทร
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านจริงๆนะคะ
สนุกค่ะสนุก
ไม่ใช่แค่งานโรงเรียนนะคะ
สนุก
มันเป็นงานเอ่อเรียกว่าอารมณ์ศิลปินศิลปะ สวยงามบรรยากาศดีค่ะ อยากเชิญน้องๆ สื่อมวลชนแล้วก็ ทุกท่านเลยนะคะ มาลองเปลี่ยนบรรยากาศในวันที่ สิบหก เสาร์ที่
ใช่ค่ะ
สิบหก
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
เวลา สี่ทุ่มจอดรถ
สิบถึงสี่
รอบๆเลยนะคะ
ค่ะ
จอดรถรอบๆที่
อย่าพลาดใช่เพราะว่าซื้อซื้อของช้อปปิ้งบูธก็เต็มไปหมด
มา บี ทีเอส ก็ได้ สองร้อยบูธค่ะ
ขาย อ๋อสองร้อยบูธทั้งอาหาร ทั้งสินค้าเต็มไปหมดแล้วก็ฟังเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สนุกกับพวกเราได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ
นะคะมารวมตัวกัน
อีกอันหนึ่งค่ะพี่ติ๋มที่ตะกี้ไม่ได้เล่าตอนแถลงข่าวนะคะ ก็คือถ้าน้องเข้ามามันจะมีโดมสีแดงใหญ่เราเรียกหัวลำโพงนะคะ พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนใช้เป็นที่วางกระเป๋าเด็กประจำ ก่อนผู้ปกครองมารับ ทีนี้ ช่วงงานแฟร์อาร์ตบีทเนี่ยค่ะ เราก็เลยให้ชื่อคุณอดัมตีสิบ นะคะ มาโชว์ สัตว์สวยงามนะคะ เห็นว่าจะมีแมวเปอร์เซียตัวละ ห้าแสน บาทพี่ติ๋ม
ว้าว
มาโชว์ แล้วก็มีปลาสวยๆ มีนกนะคะ ก็นอกจากอาร์ตบีทแล้วยังมี สัตว์เล็กๆ น่ารักด้วยค่ะ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือเข้าไปในไลน์นะคะของสมาคม เพราะงานนี้ค่ะ สมาคมศิษย์ เราไม่เรียกศิษย์เก่านะคะ จริงๆ สมาคมศิษย์วังหลังวัฒนา เพราะว่าพอเข้าวัฒนาปั๊บก็มาเป็นสมาชิกด้วย ก็คือเราจัดนะคะ แต่ว่าจัดร่วมกับโรงเรียนนะคะ ชื่อไลน์ก็คือตัวแอดนะคะ สาลาโค ช็อปนะคะ สาลาโคก็เป็นชื่อของอาจารย์ใหญ่เราคนหนึ่งก็คือสาลา S A L A C O L E Shop นะคะ S H O P นะคะ S ทวนอีกทีนะคะ at สาลาโคนะคะ S A L A C O L E แล้วก็ Shop S H O P ได้เลยหรือ Facebook นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ Together นะคะ ก็เข้ามาเลยหรือว่าจะ หาไม่เจอก็ Google โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยแล้วก็โทรมาก็ได้นะคะ อยากให้มากันจริงๆนะคะ เพราะว่าเราหยุดจัดมาหลายปีนะคะ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะคะ ปีนี้เราก็เลย เครื่องร้อนค่ะ อยากจะจัดให้มันสนุกสนานค่ะพี่ติ๋ม
ใช่
ค่ะ